ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจับฉลากนะครับ ตามที่ได้บอกเอาไว้นะครับ นี่ครับภาพ Demon Slayer นะครับ ใส่หลอดเอาไว้แล้วนะครับ นี่ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ มี สามสิบ รายชื่อนะครับ อ่า มี สามสิบ รายชื่อ เดี๋ยวจะตัดออกเป็นชิ้นๆ แล้วใส่ในกระบอกนี้นะครับ แล้วก็จับขึ้นมาเลยนะครับ ก็มีคุณลาเต้ตังนะครับ คุณกันตนัทศักดิ์รพีเนี่ยมี สามสิบ สามสิบ คนนะครับ ขอเอาชื่อของ Account เป็น เป็นตัวตั้งนะครับ อ่า เอาละใส่ไปเลยครับ ใส่ไปสองครับ คุณอาพรชิงนะครับ แล้วก็คุณวีวีนะครับ อืม วีวี เอ็น จี เอฟ Frank นะครับ โอ้มี สามสิบ รายชื่อนะครับ ที่ร่วม ร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ตอนแรกจะส่งไปรษณีย์ให้ไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วนะครับ แล้วก็คนที่ส่งมาเป็นนักเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า เอ็น จี เอฟ Frank นะครับ ใส่เข้าไปแล้ว คุณ Channel คุณ V Westbrook นะครับ คุณกิตพัฒน์ อืม เราตัดใส่พูดชื่อเป็นคนๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่าเป็นของเด็กชายคนไหนนะครับ อันนี้เอาชื่อ Account เป็นหลักนะครับ คุณพุทธาชาติ ยุวพันธ์ ยาจิโรเบะ เอฟ เอฟ อาริชา นะอ่านี่นะครับภาพ Demon Slayer อยู่ในนี้แล้ว อันนี้เป็นด้านภาพใหญ่มากนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคุณโคบาลโคบาลุ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ อืม คุณชาวนก อันนี้เป็นชื่อของ Account YouTube นะครับ คุณชวกร คุณอัชริวัน นี่ เรียกชื่อทุกคนเลยนะครับ คุณพรทิพา คุณศักดิ์ระพีนะครับ อืม คุณศักดิ์ระพี คุณท่อ ท่อเพียม พูดชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ คุณโทมิ คุณเคนโลโซ คุณ ซี เค โนเลต อ่า สามสิบคนครับ ทุกคนที่ลงชื่อไว้นี่เป็นได้ลุ้นหนึ่งในสามสิบนะครับ คุณสรินระ อืม คุณ คุณ I am sorry อ่า คุณพิคพันธ์นะครับ คุณพิคพันธ์ เดี๋ยวภายในห้าทีไม่เกินนี้ครับ รู้เลย คุณพลัญยู คุณลาเต้ตัง อ่า เหลือห้าคนนะครับ อีกห้าท่าน คุณจุนการ คุณจุนการ คุณ พี อาร์ พานุ ที่ขานชื่อนี่เป็นชื่อ Account นะครับ ไม่ได้ชื่อที่ลงชื่อเอาไว้ คุณ บี บี จี เอ็ม Account YouTube นะครับ คุณสมัชพลนะครับ เดี๋ยวไว้วาดภาพใหญ่ๆแล้วมาแจกกันอีกนะครับ คุณการกันตนัทเอาละ สามสิบคนนะครับ อยู่ในกระบอกนี้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตคนคนคนเลยนะครับเขย่าเขย่านะครับ ไม่ดูเลย อ่า นี่ครับ วันจันทร์นี้เปิดเทอมแล้วนะครับ แล้วมา มารับไปเลยนะ อ่า ไม่ต้องส่งไปรษณีย์แล้ว อืม เอาละครับ ภาพใหญ่มาก ภาพใหญ่จริงๆ ผลแล้วนะครับ อืม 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 ขยำ ขยำ เขย่านะครับ โอเคยังอ่ะ เลือกเลยนะครับ เลือกเลยนะครับ เออ เอาสิ หลับตาก่อน อื้อหือ คนข้างบนลงมาข้างล่าง ข้างล่างลงไปข้างบนนะครับ เอาละหยิบเลยครับ อันนี้ครับ ปึ๊บ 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 ได้แล้วครับ อยู่ในมือผม คุณ ใครเนี่ย คุณพิคพันธ์นะครับ คุณพิคพันธ์ได้รับภาพ Demon Slayer ไปนะครับ เดี๋ยวขอไปกดดูหน่อยครับว่าคุณพิคพันธ์เนี่ยคือเด็กชายอะไรนะครับ เดี๋ยวดูซิ คุณพิคพันธ์ใครนะ เอ่อ คุณพิคพันธ์เนี่ย อยู่ป ห้าทับหกเลขที่ห้านะครับ <laughs> อ่า ไม่ได้ไม่ได้ลงชื่อมาด้วยนะครับ คุณพิคพันธ์ โอเค ได้ผู้โชคดีเรียบร้อยนะครับ ไว้เดี๋ยว เอาไปส่งให้ที่ห้องนะครับ เนี่ย คนเนี้ย ไม่ได้ลงชื่อไว้ด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ รู้เลขที่รู้ห้องด้วยครับป ห้าทับหกเลขที่ห้านะครับ เขียนว่า มอวาดสวยมากครับด้วยอ่า โอเค นี่นะครับ คุณพิคพันธ์นี่ โอเคนะครับ ไว้เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรแบบนี้อีกก็ มาพบกันได้อีกนะครับ มาจับฉลากภาพกันอีก คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ